อันนี้จะเป็นตัวอย่างผ้านะคะ อันนี้จะเป็นลายครุฑยุดนาคที่ที่เราดูตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
กี่หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ดกระปออันนี้จะเป็นตัวอย่างครึ่งผืนนะคะ นี่นะคะ
อืม
โอ้โฮ
ลายครุฑยุดนาคค่ะ ปกติถ้าถ้าผืนที่ทอจริงก็จะอยู่ที่สามเมตรกว่าค่ะ
อ๋อ สวยยกทอง
ยกทองทั้งผืนค่ะ
ก็คือใส่ ใส่เส้นทอง
ใช่ค่ะ
ไปกับในผ้าไหม
เส้นทอง ใช่ค่ะ เส้นทองนี้จะเป็นเส้นโลหะเงินชุบทองค่ะ ทองสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราจะนำเข้าจากอินเดียและของฝรั่งเศสสองที่
อืม
นะคะ
อืม
นำเข้าจากอินเดียเลยเหรอ
ใช่ค่ะประเทศไทยไม่ไม่มีผลิตค่ะ
บ้านเราไม่มีใช่ไหม
แล้วก็
อืม
อันนี้ก็
เทพครุฑอะไรเมื่อกี้เนี่ยฮะลายเทพครุฑ
ตัวนั้นตัวอย่างยังไม่ตัดมาเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ที่เราทำตอนงานเอ่อเอเปกประชุมเอเปกเมื่อปี
อืมอืม
สองห้าสี่หกหรือสี่เจ็ดราวๆนี้แหละค่ะ สี่หก
อื
เนี่ยค่ะ
ม
เป็นคลุมไหล่ที่มอบให้กับภรรยาผู้นำ
อ๋อแขกที่มา
ที่มาประชุมนะคะ
สวยมากเลยอะค่ะ
อื
คือพวกนี้คือเราเราไม่ได้ทำอีกแล้วค่ะ
มผืนใหญ่ด้วยเนาะ
ค่ะหมดแล้วเราก็หยุด
อืม
อันนี้จะทอยากตัวเชิงค่ะ
อืม
ก็จะมีเทคนิคการจกสี
อืม
สวยมากจริง ๆ ไม่มีคำไหนซึ่งจะอธิบายความสวยงามได้เลยนะคะเนี่ย
อันนี้คือครามสมัยก่อนที่อาจารย์ท่านคุมดูแลย้อมมันเป็นสีที่สวยคงทน
อ๋อ
มากๆเลยค่ะ
ดูสิค่ะ
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นงานที่ทอตอนงานครองราชย์หกสิบปีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะ อันนี้ก็จะมอบให้แขกในงานที่สี่ประเทศเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายพระนารายณ์ทรงครุฑค่ะ
อืม ค่ะ โอเค
ผ้าคลุมไหล่ ปกติที่ที่เราทอถวายไปก็จะมีตราภปรอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือเราทอเก็บตัวอย่างเราเราไม่ได้ใส่ไป
อ๋อ
อืม สวยทุกผืนเลยนะคะ
แล้วก็ อันนี้จะเป็นคลุมไหล่ อันนี้จะเป็นออเดอร์ทั่วไปที่เรารับค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่
อืม
นะคะ เขาจะเรียกว่าลายราชวัตร เอ้ย ราชวัตรย่อมุมไม้สิบสอง ค่ะ เนี่ยลายตรงท้องผ้าเนี่ยค่ะ ก็มีกลวยเชิง นะคะ
อืม
ก็อันนี้ อันนี้ที่จะเป็นงานที่อาจารย์ท่านออกแบบ แล้วก็ส่งให้กับเครือข่ายทอ แล้วก็ส่งย้อมย้อมไหมเป็นสีๆไปให้เขาทอนะคะ
อืม
คือจะเป็นกลุ่มแม่บ้านที่เขาไม่ไม่สามารถมาทำงานประจำได้ อยู่ที่บ้านเนี้ยค่ะ
อ๋อทำที่บ้านบ้านตรงนั้นก็ทำ
เขาก็ทำเสร็จแล้วเขาก็ตัดมาให้เรานะคะ อันนี้อาจารย์ท่านก็ออกแบบมาจากลายโบราณเป็นลายเอ่อ
อือฮึ
เข้มขาพริ้วรักร้อยค่ะ นะคะ
สวยจริง ๆ ก็จะคล้าย ๆ ส่าหรีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะลายส่วนใหญ่อิทธิพลส่วนใหญ่จะเหมือนกันค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างในราชสำนักไทยสมัยก่อนนะคะเขาก็เป็นผ้าก็เรียกผ้าตัดเสื้อผ้าเยระบับก็มาจากตรงนู้นค่ะ เขาส่งเข้ามา แล้วก็จะมีที่ภาคใต้ค่ะ ที่เนินทำมังที่ทอผ้ายกละครค่ะ แล้วก็ส่งเข้าบางกอกส่งเข้ากรุงเทพค่ะ
ที่ ที่สงขลาหรือที่เกาะยอที่เขาทอ
ค่ะ
อืม
นะคะ
สวย สวยจริง ๆ ค่ะ อ๋อ เยอะเลย ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เหมือนกันลายเหมือนกัน
อืม ดูลายเนี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นลายดอกไม้ร่วงค่ะเนื่องจากตะกอไม่เยอะค่ะ จะใช้คนทอคนเดียว
อืม
ค่ะ
มีเยอะนะดูดอกนิดเดียวไม่อยู่
<laughs>
<laughs> แค่ใช้ก็โอ้โหแล้วอืมแต่สามารถทอได้
ค่ะ
คนเดียว
คืองานพวกนี้ลูกลูกค้าจะนิยมซื้อไปเพื่อที่จะไปใช้งานทำบุญงานไปวัดอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
แต่ผ้ายกลงทองยกใหญ่นะคะเขาก็จะซื้อไปเก็บเฉพาะงานสำคัญ
อืม
นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือราคามันสูงและคิวยาว
จ้ะ
ทอมายากค่ะ เขาก็เลยเก็บใช้เฉพาะงานสำคัญค่ะ
ค่ะ
คือพวกนี้อาจารย์ท่านจะออกแบบสำหรับลูกค้าที่สามารถนำไปใช้โดยที่ไม่ต้องกังวล ว่าจะพังว่าจะเกี่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ย้อมสีธรรมชาติหมดเลยนะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นผ้าลูกแก้วย้อมครามค่ะเป็นผ้าพัน
ค่ะ
อืม
คอ
อืม
อ๋ออ๋อ
ดีจัง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
สวยงามค่ะ
ที่
เขาจะเรียกว่าผ้าบารูก็จะใช้ไหมเส้นใหญ่มาทอ
จ้ะ
นะคะ สีพวกนี้เป็นธรรมชาติเลยค่ะ
ลายลูกแก้ว
สีแดงสีอะไร
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเปลือกไหมค่ะ
อืม
เวลาใช้ไปก็จะนิ่มๆว่าที่จริงอ่ะตรงนี้ค่ะ คืออาจารย์ท่านเปิดโรงทอ ซึ่งเป็นเป็นพื้นที่ส่วนตัวของท่านค่ะ แต่ทีเนี้ยท่านก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชม แล้วก็นักเรียนนักศึกษากลุ่มชาวบ้านมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการย้อมการทอได้ตลอดเลยค่ะ คือท่านท่านเปิดเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ไปเลย แล้วก็อย่างล่าสุดเนี้ยค่ะ อาจารย์ท่านเปิดอบรมย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งท่านไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแต่ว่า
มาเรียนฟรี
ผู้เข้าอบรมหาที่พักเอง
อ๋อ
แล้วก็อาจารย์ท่านสอนให้ฟรีสามวันค่ะ
อืม
ถ้าเผื่อมีใครสนใจก็ยินดีค่ะ ก็สา- สามารถเข้าไปดูรายละเอียดดูงานได้ผ่านเพจ เอ่อ ไหมจันทร์โสมาและเครือข่ายนะคะ ก็บางทีอาจารย์ท่านก็จะไปโพสต์เรื่องราวของลวดลายต่างๆ การย้อมสีต่างๆเอาไว้ ค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะ
ที่ Facebook นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ามาที่ศูนย์ทอผ้าไหม ดิฉันจะหายใจไม่ค่อยสะดวกค่ะ <laughs> เพื่อนๆที่สนใจแล้วก็มีใจรักทางด้านผ้าไหมนะคะ ตรงนี้ถือว่า โอ้ยแบบเป็นจุดท็อปสุดยอดเลยนะคะ ที่เราได้เห็นถึงขบวนขั้นตอนการทอผ้าไหมยกทอง เนาะ สวยจริงๆ และอย่างภาพนี้นะคะ สวยมากเลย ในวิธีการใช้ก็มีหลากหลายรูปแบบ เป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ หรือจะใช้ห่ม ที่เขาเรียกเป็นผ้าสโลง ผ้าถุง อะไรอย่างนั้นนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบ ก็ดีนะคะ ก็ นำไปใช้ได้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเก็บสะสม เนี่ยค่ะ ก็ได้ทั้งนั้นเลย ในการนี้ที่ได้มาชม สิ่งที่ ถือว่ามีค่ามากเลยนะคะ สำหรับวัฒนธรรมไทย บ้านอาจารย์วีรธรรมนะคะ ตรงนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่ได้เอื้อโอกาสตรงนี้ แล้วก็ได้มอบหมายให้กับ
มีคนย้อมใจ
คุณนานะคะ อ่า เข้า เข้ามานิดนึง คุณนาได้มาอธิบายให้ ซึ่งเป็นความรู้ดีมากเลย ถ้าให้ดิฉันอธิบายได้ก็คงจะได้แค่คำสองคำนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วเขาจะมีศัพท์เทคนิคของเขานะคะ หลายๆอย่างหลายๆด้าน และอย่างที่เห็นนั่นโอ้โห Amazing อัศจรรย์มากเลยนะคะ นำมาฝากท่านที่สนใจทางด้านนี้ แล้วภาพนี้ก็จะได้เผยแพร่ไป ทั่วโลกเลยนะคะ ได้โดยเฉพาะที่ในเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เพื่อนๆ ทูต อัตลักษณ์ไหมไทยที่ได้มาร่วมงาน เอ่อ ตรานกยูงพระราชทานที่เพิ่งผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ก็สามารถนำไปเผยแพร่และเป็นที่รู้จักกันกว้างขวางเพิ่มมากขึ้น ขอขอบพระคุณ ท่านผอ.ลำแพนนะคะ ที่ได้ประสานงานในการมาครั้งนี้ให้ในชั้นต้น ขอขอบคุณ ท่านผอ.จิ๋มนะคะ ที่ของทางศูนย์สุรินทร์นี้ และก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลเราด้วย และเดี๋ยวจะพาเราไปที่ผ้าไหมทอสเรนค่ะ เราก็จะได้รับรู้ศึกษาเพิ่มเติม กันได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ